สวัสดีครับ สวัสดี FC ยารัตและอุ๋งอิงครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนนะจ๊ะ อ๋อบ่ได้กุญแจรถมา เดี๋ยวคุยกับพี่กับน้องอยู่ข้างป่ากล้วย จะข้าวครับ <coughs> โอ้แว่นตาก็อยู่พุ่นเด้อพี่น้องบัดนี้ บ่ได้เอากุญแจรถมา แจรถใหญ่บ่ได้มาเลย อีหลีบ่ได้เอากุญแจรถใหญ่ลงมา สวัสดีบ่าวเหนือครับ คุยกันครับ ก่อนออกเดินทางนะครับ ไป ดูคอนเสิร์ตนะครับใจกลางกรุงครับ อนุสาวรีย์ชัยนะครับ ส่วนเมื่อคืนน่ะผู้ใดได้เบิ่ง นะครับกลุ่มปิดนะครับ วันปิดฤดูกาลนะครับสาวน้อย รำเพลินโชว์นะครับเนาะเป็นยังไงพี่น้องนะครับ คุณสุพจน์สวัสดีครับ พี่น้อง ลูกสาว มาโสกันเรื่องลูกสาวสบายเอาเข้ามา บ่ได้เอาแว่นตามานำ บ่แม่นบ่ได้รถบ่ได้กุญแจรถลงมาครับ สวัสดีจ้าคนรอ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ มาพูดคุยกันครับก่อนจะออกเดินทางนะครับใส่แว่นใส่แว่นแว่นอยู่ในรถ บ่ได้กุญแจรถมา บ่ได้กุญแจรถมานำ แม่นครับบ่เป็นหยังพ่อเห็นอยู่ดอก นะครับเนาะผมเป็นคนสายตายาวครับ เป็นคนสายตายาว เมื่อคืนก็ตื่นตั้ง ตี 3ครับ ไปเฮ็ดงาน คุณสุพัฒน์สวัสดีครับ คุณศักดิ์สวัสดีครับ เป็นไงพี่น้อง พี่น้องมีความรู้สึกคือกันกับผมบ่ครับ ไปดูลูกสาวบ่ละมื้อไปอยู่ครับจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวอาบน้ำกินข้าวแล้วก็จะออกเดินทางจักประมาณจัก10 โมงนะครับเนาะขึ้นทางด่วนไปคราวเดียวครับ ขนาดบ่มีแว่นยังมองเห็นหมอ <laughs> เหลียวเห็นอยู่แต่ว่าผมใส่สายตายาว นะครับ พี่น้องมีความรู้สึกคือผมบ่ตอนอีหล่าร้องเพลงคู่กับน้องยูกิไหมคือขนลุกจังเด้ นะครับ99ท่านครับ20ไลค์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้องเนาะ นะครับเนาะปลอดฝนยังสอดแจ้งจ้างปางครับนั่นแล้ว ขนาด วันนี้ ไลฟ์วันนี้จะไล่ดูคลิปลูกสาวทั้งวัน ผมว่าสิไลฟ์สด ไปฮอดงานก็คือ คุณธีรพัฒน์สวัสดีครับ เห็นคลิป บ่น้องก้อย แม่นครับนางบ่สำบายนำแหละพี่น้องคลิปที่บอสโจ นั่นแหละหลายๆอย่างแหละครับ บอสซ้อนุชเลาใจใหญ่กว่าทะเลอยู่แล้วครับเป็นผู้ให้โอกาสเป็นให้ผู้สร้างผู้ ปั้น หลายๆคนเป็น ผู้สร้างหลายๆคนครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่หลายๆคนประสบความสำเร็จครับ มื้อคืน นางอลามากบอสตอนเพิ่นร้องเพลงคู่กับ ไอ้ยูกิไหมโอ้บ่แม่นอิหยังก่อไอ้นี่ไหม ขนลุกไหมพี่น้อง คุณสุพจน์บอกว่าข้อยเบิ่งอีหล่าร้องเพลงแล้ว อะไรแฮงว่าซั่นว่า ขนลุกไหมที่ตอนเพิ่นร้องเพลงคู่ไหมน้องยูริบ่ เอาแล้วเห็นลูกสาวเดินทางหรือยัง เพิ่นมาฮอดกทม.แล้วครับแต่เช้าน้องอาจจะพักผ่อนนะครับพี่ TW นะครับคุณบัวลาสวัสดีครับ น้องอาจจะพักผ่อนอยู่แถวๆงานแหละครับนะครับเสี่ยนนท์ก็มานะครับบอสก็มาแล้วก็พระเอกนางเอก นะครับเนาะแล้ว แม่แตงสวัสดีจ้าพระวุฒิ มื้อคืนลูกสาวสวยงามแม่นครับ ยามเพิ่นยิ้มตอนเพิ่นเขินเพิ่นยิ้มโอ้เป็นตาซังคัก นั่นแหล้ว คุณออโต้ คือว่าในไลฟ์ มื้อคืนตีกัน <laughs> ธรรมดาพี่น้อง นะครับเราก็อย่าไปนั่นเขาให้เขาใส่กันไปโลดจ้า พี่สมานสวัสดีครับ หนุ่มเนืองพ่อน้ำมอร์นิ่งตอนเช้าๆเช้าวันอาทิตย์ นะครับ ผมบ่ได้เอาแว่นตาในรถบ่ได้เอากุญแจรถมานำ ขนาดน้อง ไม่ค่อยสบายแต่น้องก็สู้แม่ครับทุกๆงานนะครับ น้องเฮ็ดออกมาให้มันดีที่สุดเพื่อ ให้พ่อๆแม่ FC ได้เบิ่งทางบ้านให้มีความสุขไหมพี่น้องนั่นแหละ หลายๆอย่างครับคุณกำแพงบ้านน้องหญิงสวัสดีครับ มื้อนี้ผมว่าสิไปไลฟ์สดหรือว่าสิเฮ็ดคลิปแต่ว่าไลฟ์สดผม ศิลปินอีกบักหลายเลยครับผมน่าจะลิขสิทธิ์เต็มอาจจะไล่ช่วงอีหล่าเนาะไล่ช่วงน้องขึ้นคอนเสิร์ตไล่ช่วงพระเอกนางเอกสาวน้อยขึ้นเนาะ นั่นแหละพี่น้องจึงเบิ่งกันเนาะหรือว่าแนวใด อยากสิไล่พี่น้องได้เบิ่งสดๆกันแหละนั่นแหล้ว ไม่ค่อยออกเมื่อคืน พี่คณิตสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อวุฒิเป็นกำลังใจขอบคุณหลายๆครับคุณสุพจน์บอกว่า ข่อยขนลุกตอนบอสโจประกาศลูกสาว พ่อเพิ่นก็แซวดีดีตัวพ่อเพิ่นน่ะ แอ้มอยู่น่ะลูกร้องเพลงคู่แอ้มนี่แหละครับความน่ารักความ หลายๆอย่างครับเพิ่นมอบความสุขให้พี่ให้น้องครับเป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้แอดขอบคุณหลายๆครับรอดูไลฟ์ครับโอเคครับพี่น้อง ผมว่าสัญญาณมีอยู่แล้วแหละเพราะอยู่ใจกลางกรุงครับ รอชมคลิป ไปค่ะคุณคนนี้แม่ครับอาจจะมีคลิปอิหยังหลายๆอย่างก็สิใจผมก็อยากไลฟ์ให้พี่น้องเบิ่งแหมแต่ว่าก็สิไปหลายคนอยู่เดะก็สิมีหลายช่องอยู่ครับนั่นแหละ เบิ่งก่อนเนาะครับเนาะแต่ว่าใจผมก็อยาก คุณนุจรินทร์สวัสดีครับลูกสาวสวยงามหลายเมื่อคืนนี้แม่นครับ ผมมักแต่ตอนเพิ่นร้องเพลงคู่นั่นแหละ เพิ่นยิ้มเขินๆแหมว้ายลูกสาวพ่อๆแม่ FC เรา เลาเป็นสาวแล้วเด้พี่น้องเอ้ย คุณร่ำรวยสวัสดีครับ โอ้บ่ได้แว่นมานำ คุณนวพลสวัสดีครับสวัสดีครับ FC สายใต้ คุณสุพจน์บอกว่าไล่เด้อ รอเบิ่งว่าซั่นว่าให้ไล่เนาะไล่ถ้าเบิ่งเด้อซั่นเด้อ222ท่านครับ69ไลค์ ให้ผู้ใดอยากให้ผมไลค์กดหนึ่งมาแหน่ผมสิไปในงานแต่ว่าสิไล่ช่วง ไล่เฉพาะช่วงอีหล่าขึ้นเด้พี่น้องต้องเฝ้าให้เร็วๆๆผมอาจสิไล่แบบว่าไล่ตลอดงานบ่ได้เพราะว่าศิลปินมันมีหลายแหมพี่น้อง แต่ว่าสิไล่ช่วงอีหล่าขึ้นอย่างเดียวเนาะ ลูกสาวไม่ค่อยสบายแม่นครับเพิ่นเสียงเมือบๆอยู่ก็ดีขึ้นแล้วแหละครับเดี๋ยวน้องกินยาอิหยังเข้าไปก็ ถึงฝนถึงอิหยังเนาะวันอาทิตย์วันพ่อ คงไม่ไปกันหลายรอชมนะคะพี่คณิตบอกว่าวันอาทิตย์ อ๋อ คุณแก่นเพชรสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณวุฒิสวัสดีจ้าพี่ภาษาอังกฤษสวัสดีนะจ๊ะขอบคุณนะครับโอ้เพิ่นอยากให้ไลฟ์บ่เพิ่นอยากเบิ่งไลฟ์บ่เบิ่งไลฟ์สดเนาะแล้วก็จั่งมาเบิ่งคลิปก็บ่เป็นหยังดอกผมอาจจะบ่ค่อยนั่นดอกพี่น้องอาจจะไลฟ์พี่น้องเบิ่งนั่นแหละ นะครับแทนความขอบคุณแทนความที่ว่าพี่น้องมากดติดตามแทน ความขอบคุณที่ว่าพี่น้องมาคอมเมนต์ยามผมไลฟ์สดนี่แหละนั่นแหล้วนะครับเนาะแอดวุฒ หรือ ดู หรือ ไม่ได้ พ่อกันใช่ ชั่วโมงแสนแต่แม่นครับนี่แหละคือ ไล่บ่ถึงชั่วโมงดอกส่ำพลังเงียบ พอการใช้ไล่แป๊บเดียวแหละนะครับบ่อยากให้ลูกหน้าลาเนาะปิดวงก็คือว่ามันฉุกเฉินแหมเพิ่นก็บ่ฮู้ที่แรกปกติอีหล่าก็สิอยู่กทมหั้นนะ หั้นแหล้วแป๊บเดียวล่ะครับแสนแตกอะเนี้ยนี่แหละคือความฮักความแพงความเอ็นดูของพ่อแม่ FC ทุกผู้ทุกคนนั่นแหล้วเพิ่นฮักลูกเนาะเพิ่นให้แล้วเพิ่นมีความสุขเพิ่นให้แล้วเพิ่นสบายใจเพิ่นให้แล้วเพิ่นมีกำลังใจเพิ่นมีรอยยิ้มนะครับคุณสุธารัตน์สวัสดีครับ หั้นแหล้ว หลายๆคนโอ้อยากให้ไล่ตัวนี้เอาไล่ก็ไล่ซะนะครับ สำบายดีบาวุฒิสำบายดีครับคุณบิ๊กซี ผมว่าสิไปเบิ่งลูกเดี๋ยวจักหน่อยแหละพี่ซื้อข้าวกินข้าวแล้วสิอาบน้ำไปรับท่านพรชัยพรชัยสิไปนำแล้วก็คุณสุพจน์สวัสดีครับ ไลฟ์ช่วงลูก มาก็ได้ช่วงลูกเข้างานค่ะ เอาสั่นเนาะแต่ว่า นั่นแหละก่อนอื่นผมสิไปผมต้องหาหม้องจอดรถก่อน นั่นแหละแต่ว่ามันมีหม้องจอดแล้วครับเดี๋ยวผมไปจอดอยู่แถวโรงพยาบาลก็ได้ นะครับเนาะ คุณนาพบุญมีอยู่จังหวัดอะไร นามสกุล เดียว อ๋อ นั่นแหล้วทางเทียบเป็นนี่แหล้วพี่น้องอีหล่าเฮ็ดให้หลายๆคน ที่ว่าคนบ่เคยรู้จักกันคนที่แบบว่าพลาดจากกันพ่อกับลูกพลาดจากกันแล้วมารู้จักกันก็มีเดะคือมาเป็นเนื่องด้วยมาเป็น FC อีหล่าคือกันแหมมาเป็น FC น้องเดี๋ยวได้มาคุยกันในไลฟ์เอ้าลูกข้อยตัวนี้ก็มีเด้พี่น้องผมบ่ได้เฮ็ดคลิปซื่อๆแม่นครับมีหลายอยู่ นั่นแหล้วมีหลายอยู่เด้ คุณชาย สวัสดีครับโอ้ตาผมแหม คุณชายชอบบ่เนี่ย ไล่เดี๋ยวสิไล่เบิ่งพี่น้อง เอาโอเคเดี๋ยวผมสิไล่ให้พี่น้องเบิ่ง ช่วง อีหล่า ช่วงน้องช่วงตั้งแต่ ทีมงานสาวน้อยขึ้นไปแล้วเนาะ แต่ว่าอีหล่าร้องสุดท้ายแล้วมีพระเอกนางเอกไปนำครับพี่ออมแอมน่าจะมาแล้วพี่วัด นั่นแหละครับ คุณสุพลคุณวสุพลสวัสดีครับพี่ฉ่ำสวัสดีครับ บ้านเนี่ยบอกว่า วันนี้แอด คือ ความหวังของหมู่บ้านครับรอชมไลฟ์โอเคแล้วผมไลฟ์ว่าผมก็ตอบแทนว่าเป็นพ่อแม่ FC อยู่แล้วเพิ่นอยากให้ไลฟ์ก็สิไลฟ์เรื่องคลิปมันบ่ยากหรอกครับผมเฮ็ดคลิปอันนั้นอันนี้เดี๋ยวผมก็เอามาเฮ็ดคลิปได้ครับเพิ่นก็ไปสนับสนุนคือเก่า นั่นแหล้ว คุณทงทองผมกำลังจะไปครับอนุพ่อกันทักผมเด้อเบื้องหน้านี่แต่ว่าผมอาจจะเสียผมอาจจะแต่งหน้าแต่งตาเนี่ยอันนี้คือหน้าสดๆครับ นะครับเนาะ คุณบิ๊กซีวันที่9ไปเจอกันเกือบเสีย2คู่แล้ว เกือบไปเอาอยู่บ้านอีหลาเด้อนะครับเพิ่นเก็บไว้2กระสอบอยู่ห่า2กระสอบพุ่นเด้ คุณสมปองสวัสดีครับเขา เป็นพ่อลูกคู่เดียว ที่ทำให้คนดูและ FC ยิ้มไปแมนย่างผ่านกันก็ซื้อกับหัวแล้วพระเจ้า บอสอยู่กับอีหลาย่างผ่านกันซื้อพระเจ้าก็ยิ้มคือพระเจ้าก็หัวแล้วนะครับเนาะ คุณวันชัยสวัสดีครับงานอะไรงานลูกทุ่งลูกทุ่งไทยไหมครับงานลูกทุ่งงานครบรอบลูกทุ่งไทยครับศิลปินบักหลายครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าน้องจะขึ้นจักโมงแต่ว่าบอสแล้วว่าบ๊ายบายแหละแต่ว่าพวกผมจะไปก่อนสิไปฮอดพุ่นจักเที่ยง เพื่อจะไปว่าบ่ฮู้เวลาไหมบ่ฮู้เวลาว่าสคริปต์น้องขึ้นกี่โมงสคริปต์ ชุดของพระเอกนางเอกแล้วก็อีหลาแล้วก็บอสโจนะครับขึ้นจักโมงแต่ว่าเราต้องไปก่อนเดี๋ยวก็ช่วงที่ว่าอีหลาขึ้นปุ๊บผมอาจจะเฮ็ดหน้าปกไว้แล้วก็ขึ้นไลฟ์ทันทีปุ๊บนั่นแหละอันแหละน้องอาจจะมันศิลปินหลายครับมื้อนี้นะครับเนาะอีหลาถึงกทมแล้ว ฮอดแล้วครับเห็นพ่อเอกลงคลิปเพิ่นฮอดแต่เช้าเลยล่ะครับ อาจจะไปพักอยู่แถวๆหั่นแหละครับแถวๆงานนะครับน้องก็จะได้พักผ่อนอาบน้ำอาบท่า หั่นแล้ว เมื่อคืนได้จับมือลูกสาวหน้าฮ้านลำโอ้พี่ฉ่ำไปเหรอโอ้อ่อนซ้อนเด้อิจฉาเด้ หั่นแล้ว <coughs> คุณรักสวัสดีครับแต่ว่าทางผมไลฟ์พี่น้องต้องเข้าไปหลายๆเด้กดไลค์กดแชร์พร้อมเด้ถ้าเกิดผมไลฟ์สดให้เบิ่งนะครับพี่น้องอย่าลืมเข้าไปปุ๊บกดแชร์ด้วยกดแชร์แล้วกดไลค์กดแชร์ถล่มแชร์ไปเลยนะครับเนาะ วันนี้น้อง มีอัดรายการด้วยไม่ใช่หรือครับ หม่ำโต๊ะเดียวผมไม่แน่ใจครับผมไม่แน่ใจว่าน้องมีอัดรายการแต่ว่าวันที่4น้องมีถ่ายละครช่องวันแล้วก็อีกหลายๆมื้อครับต้องรอบอสแจ้งเพราะว่าผมก็บ่แน่ใจครับคืออัปเดตเราก็ต้องรอเบิ่งบอสเพิ่นอัปเดตไหมพี่น้องหั่นแหละแต่ว่าได้ยินข่าวว่าสิมีอัดรายการพร้อมเลยแต่ว่ามันแม่นมื้อนี้บ่ผมบ่แน่ใจไหมครับแม่นครับหม่ำโต๊ะเดียว กำลังใจทีมพ่อฮักทุกคนครับผมอันนี้ FC จากเกาหลีพุ่นเด้เนี่ย อย่า ลงไลน์ให้ดูนะพ่อวุฒิอย่า อยากดูไลฟ์ให้อยากไลฟ์ให้เบิ่งบ่หรือแนวใดเดี๋ยวเราก็พิมพ์มาใหม่ครับ คุณเทวา แอดคายอ้ออีหล่า มาเต็มๆ ความรู้สึก จังบักสังแหล้วแม่นบ่พี่น้องมีอีกหลายฉากที่พี่น้องต้องโอ๊ยนะครับแล้ว จดใจจ่ออยู่เนี่ยครับไลฟ์เด้อบาวุธรอสิรอโอเคครับพี่น้องท่านรอแต่พี่น้องรอผมก็สิไลฟ์ให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะครับบัตรออนไลน์ขายได้แค่ ใบไม่เรียก ลาไปช่วยงาน บอส วงสอง FC ตัดสินใจเรื่อง แม่ครับหลายๆอย่างแหละครับนี่แหละครับซึ่งโอ้จะแม่นเพิ่นมาแสดงอยู่กทมก็บ่ได้แสดงครับฝนตกเบิดคืนน้ำท่วมพร้อมนะครับสวัสดีจ้าพ่อใหญ่อ๊อฟมังสโลปิ้งๆนี่ครับอีกคนหนึ่งที่จะเดินทางไปอนุสาวรีย์ชัยนะครับเนาะนั่นแหละไปหาลูกหาเต้านะครับเนาะ นั่นแล้ว280คนครับ150ไลค์ครับพ่อการ ก็ มาคือ